Hitachi 4514 นะครับ ขบวน 254 นะครับ วันนี้ทำเวลาดีมากๆนะครับ หลังสวนธนบุรีนะครับ ขบวน 254 นะครับกำลังเข้าจอดที่สถานีบ้านโป่งนะครับ ช่วงนี้นะขบวน 254 นะครับทำเวลาดี เพราะว่า สายใต้ส่วนใหญ่ก็จะวิ่งทางคู่ได้แล้วนะครับ ก็ทำให้การเดินรถ สายใต้นะครับคล่องตัวมากขึ้น รวมถึงรถสายยาวๆนะครับ ใช้หัวรถจักรใหม่ๆ เกือบทุกขบวนแล้วนะฮะทำให้ ปัญหาหัวรถจักรเสียระหว่างทางไม่ค่อยมี ก็ทำให้ขบวนอื่นทำเวลาได้ดีด้วยนะครับ ตอนนี้ขบวน 255 นะจอดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีบ้านโป่งนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหนองปลาดุกชาแนลครับ กับขบวน 254 หลังสวนธนบุรีนะครับ เดี๋ยวนี้ ขบวน 254 นะฮะเปลี่ยนมาใช้หัวรถจักร Hitachi นะครับ ก็ถือว่าสุดยอดมากๆ แล้วพบกันใหม่นะครับ